วันนี้แม่หญิงมา
Mistake you made, and um, is you don't have to pay your rent until the tenth, right?
เที่ยวพัทยา ค่ะ
And you paid it two weeks too early.
ก็ ที่รีสอร์ทอีวาว
So that's why you've got no money at the moment, right?
ดี
Paid your rent too early, mate.
ที่พัก สวยมากค่ะ
You know what? I don't say about that.
สวยแบบธรรมชาติค่ะ มาบ่อยมาก
Having fun, guys. You've got uh, playing on the playhouse. They, they have um, a tree house.
เห็นไหมคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลย ธรรมชาติสุดๆจ้า วิวาดีรีสอร์ท สวยค่ะ ตอนนี้พี่เขากำลังพัฒนา อ่า สนามเด็กเล่นด้วยค่ะ อันทำแบบธรรมชาตินะคะ ทำที่ต้นไม้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ playpen ของเด็กใช่ไหม เนี่ยค่ะ
First in, with no money.
พี่เขากำลังสร้าง
Um,
ให้เด็กๆเล่นกัน
um, next month, maybe next month, do that, right?
ก็จะมี
I'm saying that I did advise you, you didn't have to pay your rent until uh,
เนี่ย ค่ะ สวย ค่ะ แล้วก็ขึ้นไป
you went straight in and
ขึ้น
rent.
เหมือนปีนป่ายขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะมีไต่ไต่
So you've left yourself with no money because you've
ตรงบันได เข้าไปหากันค่ะ
paid your rent too early.
สวยค่ะ
Pay your rent on the tenth.
ธรรมชาติ สวยมากจ้า เขายังซ่อมไม่ทันสมบูรณ์มาก อันนี้น้องหมาแม่หญิง แม่หญิงขับรถมาจ้ะ
I just be careful with that then, right? All right, I love you, leave you, mate. I'll speak to you later, boy. Anyway, the weather didn't Thailand is absolutely great.
สวย จ้าสีดู สิ
So, um,
แม่หญิงมาบ่อยมาก แม่หญิงชอบมาพักที่นี่ค่ะ มันเป็นธรรมชาติดี แล้วน้องหมาก็วิ่ง เล่นได้ด้วยค่ะ
I will, yeah. Take it easy, man. Bye. Love you.
ลีน่า say hello my YouTube เลยลูก <laughs> มีอะไรคะ อ๋อ ไม่เป็นไรลูก insect เฉยๆ เห็นไหมคะ มีที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นได้อะค่ะ
Do that, look at the house.
มีมะกอด้วย <laughs> ลั่นทมดอกวีวะลีลาวดี สวยจ้ะ
Right here.
สวย
Here to the ants.
สวยมาก
We gotta get past the ants because they're gonna bite us if you. Ah! Ah, you're stepping on the ants!
Looks nice, whatever they're gonna do, isn't it?
Say hello. Lina, say hello in my YouTube.
Hello! I can't get down. Mom, I need help!
ธรรมชาติจ้ะ เขาตื่นเต้นค่ะ ติดโควิดมาไม่ได้สักทีนี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ มันเดินเข้าไปหาสระน้ำได้สองที่ ได้สองเส้นทาง ตรงฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ สวยมากจ้ะแม่หญิงอยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้แม่หญิงจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมามิเอ่อเดี๋ยวแม่หญิงจะพาเด็ก พาเด็ก พาน้องอลีนไปเล่นน้ำสักประมาณตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวยังไงจะถ้ามีโอกาสจะถ่ายลงคลิปให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แม่หญิงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ